พ่อฝึกซ้อมว่ายน้ำหน่อย พ่อฝึก
นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อ
ซ้อมว่ายน้ำหน่อย
อะไรนะ
แม่แม่พีทุกท่านนะคะ
ฝึกซ้อมว่ายน้ำหน่อย
วันนี้
ฝึกสอนว่ายน้ำ
พ่อควาน
ใช่
พาน้องรุ่งอาบน้ำนะคะ
สอนว่ายังไง
ส่วนใครว่ายน้ำเอ่ย
พ่อ
ไปว่ายน้ำกับน้องรุ่งเลย
จมไหมยังหนูจมได้พ่อยัง ไม่พ่อยัง ยังหนูจมได้
ว่ายน้ำกับน้องรุ่งเอาน้องรุ่งถอยเลย
ยังพ่อยัง ยังหนูจมยังหนูจม
ถอดรองเท้าไว้
ทำไมวะ เดี๋ยวมันจะ กลัว
ว่ายไหม
สนุกใหญ่เลยน้องรุ่งน้องรุ่งไปเล่นว่ายน้ำกับน้องรุ่งเลยนั่นน้องรุ่งว่ายน้ำเก่งแล้ว น้องรุ่งว่ายน้ำเก่งแล้วนั่นเห็นไหม
พ่อต้องว่ายน้ำ
พ่อว่ายแข่งกับน้องรุ่งเลย
ไหน อย่ามาลึก ไป
พ่อพาน้องรุ่งว่ายน้ำเลยค่ะ อ้าวพ่อจะว่ายน้ำแข่งกับน้องรุ่งอ้าวว่ายน้ำเลยน้องรุ่ง ไปว่ายน้ำกับพ่อเลยมาว่ายน้ำกับพ่อเร็ว
ว่ายน้ำแข่งกันมา
พ่อพาน้องรุ่งว่ายน้ำเลย
ว่ายน้ำแข่งกัน
ว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำกับพ่อเลย
เย้เย้
อากาศร้อนๆนะคะพาน้องๆมาอาบน้ำนะคะเอาว่ายน้ำแข่งกันเร็ว ว่ายน้ำแข่งกันเร็วๆว่ายน้ำแข่งกัน ลุงว่ายน้ำเก่งแล้วแข่งกับพ่อแล้วแข่งกับพ่อ สนุกทั้งพ่อควานทั้งน้องลุงทั้งน้องพอใจและแม่ๆเลยนะ สนุกใหญ่เลยได้อาบน้ำคลายร้อนนะคะ
แกถอย เร็ว
เอาพ่อว่ายน้ำกับน้องรุ่งเลยพ่อ เอาพ่อพาน้องรุ่งว่ายน้ำหน่อย
ไปน้ำมา
ว่ายน้ำกับพ่อมาเร็ว มาว่ายน้ำกับพ่อมาเร็ว
มาเร็วมา
เอาว่ายน้ำเอาเก่งเก่งเก่งเอาว่ายน้ำกับพ่อเร็ว เอาว่ายน้ำกับพ่อแล้ว น้องลุงว่ายน้ำกับพ่อ สนุกมากเลยน้องลุงเอาว่ายน้ำกับพ่อแล้วลุง
เอา ถอยแกถอยถอยถอย ถอย ถอยถอยมา ถอย ถอยแก้วถอย ถอยมา ถอยมาเลย มา
เอาว่ายน้ำกับพ่อแล้วไปว่ายน้ำกับพ่อแล้ว มูดเอาว่ายน้ำกับพ่อแล้วเด็กๆอ่ะ
มาเร็ว
พ่อควานนะคะพาน้องๆว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำนะคะ
ถอย ถอยแก ถอยถอยมาถอย ถอยมาถอย ถอย
อ้าว ขนาดว่ายน้ำเอาว่ายน้ำหมดแรงดูดนมก่อนว่ายน้ำหมดแรงดูดนมก่อนน้องพอดูดนมก่อน เอามุดมุด
ถอยถอยถอย ถอยน้องแกน้อง
โอ้สนุกใหญ่เลย
มานะลงมา
เอาแล้วมาพ่อว่ายน้ำกับพ่อแล้วเอาเร็วเร็วว่ายน้ำเร็วว่ายน้ำเอาว่ายน้ำมาเร็วน้องลุงน้องพอใจว่ายน้ำตามพ่อมาเร็ว มาเร็วมาเร็วว่ายน้ำมาเร็ว
มาแล้ว
ว่ายน้ำมาเร็วว่ายน้ำมาเร็ว
มาถอยถอยเดี๋ยวนะ มา
สวัสดีครับ
เอาว่ายน้ำเร็ว ว่ายน้ำแล้วพ่อว่ายน้ำแล้ว
แม่หนูว่ายน้ำได้ไหมหนูอยาก
อ้าวเอาขึ้นกันแล้วอ่ะ ระวังนะพี่พอใจ เอาพี่พอใจขึ้นน้องรุ่งแล้วนะคะ
มาใช่นะ
พ่อหนูว่ายน้ำไม่ได้พ่อหนูว่ายน้ำไม่ได้พ่อ
มา มาเร็วมา
พ่อพาว่ายหน่อย
มา
พ่อสอนว่ายหน่อยพ่อ สอนว่ายหน่อย เยอะ
ว่ายน้ำแล้วนะรุ่งอยู่ไหนเอ่ย มุดโผล่มุดโผล่อยู่ไหนน้องรุ่งไม่เห็นเลย นั่นแกตาพาขึ้นแล้ว นายอยู่ไหนไม่เห็น นะคะ
อยากขึ้นขี่ด้วย แม่ไม่อยากขึ้นขี่กับพ่อน่ะ
มา สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ อาบน้ำเสร็จแล้ว น้องรุ่งเจอใครเอ่ย น้องรุ่งเจอใครเอ่ยอาบน้ำเสร็จแล้ว ใครเอ่ยอ่ะ โอ้โห น้องกาแฟเองค่ะ น้องรุ่งเจอน้องกาแฟนะคะ โอ้โหเจอน้องกาแฟค่ะ น้องกาแฟหลบอยู่นะคะ เจอน้องกาแฟนะคะ น้องกาแฟหลบอยู่ตรงนั้นค่ะพุ่มไม้นะคะ น้องกาแฟอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ สิ่งของแม่ๆนะคะ เจอน้องกาแฟนะคะ ถอยลูกปกป้องลูกนะคะ ปกป้องลูกแม่ๆปกป้องลูก ไป ถอยลูกถอยถอยถอยไปแล้วไป ถอยถอยไปเร็ว ไปแล้วนะคะ ไปไปน้องลุงไปลูก น้องลุงเจอกับน้องกาแฟค่ะ รู้สึกสงสัยนะคะคืออะไร สงสัยนะคะ น้องลุงสงสัย เร็วน้องลุง น้องเลมอน น้องรุ่งไปแล้วนะคะน้องกาแฟก็ออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะน้องกาแฟนะคะ ไปกาแฟเราขึ้นรถไป มากาแฟมาเดี๋ยวขึ้นรถกัน มา ขึ้นรถกันนะ เราขึ้นรถด้วยกัน ไปด้วยกันเนาะกาแฟรถของเรานะคะ นี่นะคะเราจะตามพ่อควานไปนะคะ ไปขึ้นรถไป นี่นะคะขึ้นรถไปนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ตามพ่อมาถึงแล้วตามน้องลุงมาถึงแล้ว น้องลุง
ขึ้นไปใช่ไหม
น้องลุงเป็นไรคะคันเหรอคะ อาบน้ำแล้วคันคันตัวค่ะ โอ้ยอย่าช่วยพ่อเลยลูกเดี๋ยวรถพ่อจะพังนะคะ
แม่
นี่น้องลุง
แม่กับผมมองเลย
น้องลุง ตาใสแป้วเลยนะเราตาสวยนะน้องลุงเรา หิวนมหรือเปล่าลูก อาบน้ำเสร็จนะคะ เดินเหนื่อยกินนมแม่ก่อนเนาะ
แม่เปิดประตูให้หน่อยแม่ เปิดประตูให้หน่อย
ขอดูดนมแม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ น้องขอดูดนมแม่ก่อน พี่พอใจกินสับปะรดใหญ่เลยพี่พอใจนะคะ อร่อยไหมพี่พอใจ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่พีทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับครอบครัวน้องรุ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ